สวัสดีค่ะ
อยู่ที่ไหนคะวันนี้
วันนี้อยู่ที่
อยู่ที่ Oasis Sea World จันทบุร
อยู่ที่ โลกขีองโลก
ไปไหนกัน ไปไหนกัน นี่ปลาดูปลาโลมาป่ะ นี่จันทบุรีนะ
อ่ะฝาก
ถ้าสนใจติดต่อได้เลย ซื้อบัตรที่เจ้าหน้าที่เจ้าหน้าที่ยกมือหน่อยค่ะ จ้า เจ้าหน้าที่ยกมือหน่อยจ้า ค่ะถ้าใครสนใจจะถ่ายกับโลมายกมือได้เหมือน
อืม
สวัสดีทูจ้า เราเอาหางไปตีกลอง ขึ้นขึ้นลงลง up and down up and down ดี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 
ตัวเปียกยัง
ต้นกับหลิน ตัวที่ชื่อต้นจะมีจุดสีชมพูที่บนหัวตัวนี้เห็นไหม ต้น เห็นไหม ตัวนี้ต้น
คนนี้เป็นอะไรเนี่ยคนนี้
ริมิมันนั่งกับแม่มาเร็ว
เดี๋ยวให้อาหารจับที่หาง จับที่หางจับมือซ้ายค่ะจับมือซ้ายฝั่งนี้ฝั่งนี้ฝั่งนี้โอเคเอาปลาจุ่มน้ำพร้อมกันสองคนจุ่มน้ำ
พ่อเตรียมเลยครับ
ชูขึ้นยืนขึ้นยืนขึ้นยืนยืนยืน
ยื่นชูสูงสูง
ปลาจุ่มน้ำทั้งสองคนเลยจุ่มชูยืนขึ้น ชูสูงสูงแล้วมองกล้องก็ไปหาน้ำ ตรงนี้ไม่ยวกอ๋อตกใจเลยว่าจะยวกเอามาค่ะ มันจะคง
มองคุณแม่ข้างบนด้วยก็ได้นะคุณแม่อยู่ข้างบน
หอมอ่ะหอมหอมโลมาหน่อยเอาหนูจุ๊บจุ๊บ
จุ๊บจุ๊บพร้อมกันจุ๊บแช่จุ๊บแช่
จุ๊บ
จุ๊บแช่ไว้
หนึ่ง
กลัวกลัว
จุ๊บจุ๊บหน่อยจุ๊บหน่อย
สลินเก่งสลินเก่ง
หน่อย
หันมามองเยอะนิ้วหน้า
วันนี้สลินเก่งพี่ฮาร์ดเก่งไหมเนี่ย
เออ good.
โอเค
ไม่ต้องจับเขานะเขาให้จับไม่ต้องจับนะ
อย่าเพิ่งจับนะอย่าเพิ่งจับนะว่ายไปเลย
เอาว่ายไปว่ายไปเร็ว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 เดี๋ยวเขาให้จับเร็ว
อ๋อ
ว่ายไปเร็วเร็ว
เอาว่ายไปเรื่อยๆ
รอน้องด้วยรอน้องด้วย น้องไปเรื่อยๆนะครับ
ไปอีกค่ะน้ำ แตะบนผิวน้ำฝั่งนี้หนูฝั่งนี้ หนูแตะไปเรื่อยๆแตะไปเรื่อยๆเอาปล่อยมือกันแล้วกำสองมือที่กระดองเห็นไหม
อ้าวจับโลมาคนละตัวเลย
ขยับมาขยับมา
คนเล็กขยับมาคนเล็กเร็ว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 กำสองมือ
เร็วๆเขารอเอากำสองมือ
มาขยมน้อยขยมน้อยอย่างเงี้ย
ขยับลงมาหน่อย
ตั้งใจมากอ่ะ
ฝั่งนู้นกำไม่แน่น จริงๆจะวิ่งเร็วกว่านี้
พร้อมกันจุ่มน้ำจุ่มจุ่มเอายืนขึ้น
เดี๋ยวบังน้องน้องไม่เห็นกล้อง หนึ่งสองยืนชูสูงสูง มากโอเค
แตะไปเรื่อยๆแตะไปเรื่อยๆ
แต่ว่าโลมามันช่วยคนที่แบบ
มาแล้วเอาอย่าพึ่งอ่ะ
โอ้ยมาแล้วตกใจตกใจ
เอาจับ
ข้างนึงเอากำข้างนี้
ของเรามีแต่วิดีโอใช่ปะสลินไม่ได้ถ่ายเดี่ยวใช่ปะ
กำยังไงกำยังไง กดลงมาลงดันตัวเองขึ้นหน่อย เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมมา
พี่ฮาร์ดนั่งรอถ่ายเดี่ยวให้บ้างดิ
ข้างนี้ตัวหนึ่ง
จับนี้ใช่ปะ
ข้างนี้ กำแน่นๆกำแน่นๆ
แต่ต้องมือจับข้างหลังแบบนี้เหรอ
จับกระโดงจับตรงกระโดงใช่
จับข้างหลัง
เยี่ยมเยี่ยม
ใช่มือจับ
หนูคนโตหนูรอนู่นแหละ
หนูรอตรงนั้นแหละเดี๋ยวให้โลมาไปรับ
ถอยถอยถอย
หนูถอยกลับไป
เดี๋ยวให้โลมาไปรับครับ ตอนนี้มีอยู่8ตัวครับ นี่สระน้ำไปไหนแล้วไม่อยากไป ไปแล้วไปแล้ว
แตะไปก่อนไปแล้วไปแล้ว
แต่ไว้แต่ไว้
ไม่ทันอิ่มเลยใช้อีกเยอะ
อย่าเพิ่งจับนะอย่าเพิ่งจับ
แตะก่อนหนูแตะอีกข้างหนึ่งก่อนมาแล้ว
เอามาแล้วจับเลย
จับตัวนี้
กำให้เต็มมือกดลงดันตัวเองขึ้นนั่นแหละเยี่ยมมา
เต็ม
อ๋อเร็วเลย
เก่งอะลูก เขาจำแรงเขาก็จะมาเร็ว
โอเคเยี่ยม
คนคิดจะไม่เคยลงเล่นเลย ลำบากตรงนี้
กูทำคอนเทนต์กูจะเปิด
รับจ้างใครเข้าไปดู
โอเค
ตัก1 กิโล
ก่อน ถือไว้ถือไว้ หันหลัง เอาหนึ่งสองเฮ้ย
หนูมารถพ่วง
สบายสบายครับไป โอเค สูงอีกหน่อยได้ไหมเรามองพ่อ มองพ่อ ยิ้มนั่นแหละ
สนุกค่ะ แนะนำมาเที่ยวกันเยอะๆนะคะ
โอเค
โอเค
อ่ะปล่อยเขาครับ
หนึ่งสองสาม
ดูเขาหน่อยครับมองนู่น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 ทางนี้ โอ้ นอนหงายนะครับเขามีขีดสองข้างนะครับว่าแขนเขาเอามือขวาจับขีดขวาซ้ายจับ